สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วยายต้อย ดีใจมากมายก่ายกอง อืม ดีใจยังวะติ โอ้ย อยู่บยา ซุ่มทั้งหลายมันก็แพ้ภัยเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เออ มัน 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 มันซุ่มใดมันแพ้ภัยเจ้าของนี่ข่อยเลยอยากหัวหลายเด้อพี่น้อง เออ แพ้ภัย แพ้ภัยทุกเรื่องไหมพี่น้อง เออ อีกสองอาทิตย์เฮามาเบิ่งกันว่าสิได้สร้างพญานาคต่อบ่ ปู่ปาริจิตต่อบ่เด้อพี่น้องเด้อ เออ แต่ตอนนี้นะ สบายหายห่วง ไม่มีการทุบ ไม่มีการอะไรทั้งสิ้น อืม เด้อพี่น้อง อันผู้ใดมันมักว่าอันบุกรุกป่าน่ะ ป่านป่าน่ะเป็นหลายร้อยไร่ พออเจาะนี่ เอ้ย มันก็สร้างหาว่าเนาะคนเฮาเนาะแม่นบ่พี่น้อง ข่อยมานั่งคิดอยู่เด้ อื้อ ผู้ใดก็ยัดเยียดให้ตั้งแต่เขามีความผิด หัวปอดซุ่มหามันหั่นนะ ซุ่มบ่ฮู้จักความ มันมักหาเว้าหาว่าให้แต่คนแม่นบ่พี่น้อง อืม เอ้ย บาดนี้เรื่องนี้ออกมาสิเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้มันสินอนหลับบ่ อืม พญานาค ปู่ปาริจิตเฮาน่ะ เอ้า เบิ่งดูมื้อนี้ข่อยเบิ่งอยู่ในช่องเนาะ ป๊าด ยางรถก็แตกพู้นเด้ อันยางรถอันก็ระเบิดบ่รึจั่งใด หัวขวัญอันช่องแดกเด้อแล่นหนี <laughs> เทิงอยากหัวมื้อนี้ข่อยนอนบ่หลับ มื้อนี้ยายต้อยนอนบ่หลับ ซุมใดที่มันบ่หวังดีมันก็สินอนบ่หลับ จักว่าสิไปหาเรื่องหยังอีกบ่ซุมอันผีปอบเนี่ย เออ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ดีใจข่อยก็นอนบ่หลับ ข่อยบ่นอนมื้อนี้ข่อยสินั่งเว้ามันอยู่นี่ล่ะ เออ ข่อยเลยอยากหัวหลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผู้ใดมันมาหาเว้าหาว่านี่ โอ้ จะเป็น มื้อนี้ดีใจหลาย ตอบได้คำเดียวว่าดีใจ นับจากวันนี้ไปอีกสองอาทิตย์สิได้ฮู้ว่าสิสร้างต่อบ่ คันสร้างต่อก็สิมีหยัง ยังแต่เก็บสีกับเก็บส่วนประกอบต่างๆแม่นบ่พี่น้อง อันนี้องค์เพิ่นก็ใหญ่สมบูรณ์ เว้ย เป็นแลนด์มาร์กอะ ทางราชการเขาเจ้าก็เว้าเนาะแม่นบ่ สิมีผู้ใดกล้าเฮ็ด เอ้า คันอีกสองอาทิตย์เฮ็ดต่อนี่ข่อยสิหัวขวนให้บักอย่างใหญ่เลย แต่เดี๋ยวนี้ข่อยก็หัวขวนจนนอนบ่หลับแล้ว อืม เป็นหยัง โอ้ย หัวขวนนั่นตั่ว อ่า เพิ่นยกให้ไทบ้านกกอกแล้วเด้ล่ะ ท่านพ่อปู่ปาริจิตน่ะ เบิ่งซำพ้อแล้วเนาะ เอ้ย เบิ่งรูปเพิ่นยามใดเพิ่นก็เฮ็ดตาใสแป๋ว เพิ่นก็ยิ้มเนาะ แม่นบ่ โอ้ย อีซุมใดอันซังๆน่ะตายพอดีพี่น้อง อืม ซุมมันนั่นดีดดงดงแล้วป่านนี้ดีดหยังบุนี่ เฮาสิเฮ็ดใดฮึ มันสิเอาแข้วมาถูกันเด้บัดนี้ แขวแขวเอาแขวมาถูกันไหมพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดฮึค่อยสิชนะเขาค่อยสิหาเรื่องมาอีกอะนะ โอ้ยประสาอันอันต้นอันไม้บักกะถิน มันก็หาเรื่อง ที่บ่ได้ว่าหลายแหมพี่น้อง โอ้ยข่อยละอยากหัวหลาย มันเว้าไปเว้ามาก็คันดังปานสิเป็นหวัด เอาคุณหลานมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้คุณหลาน ไปไปยายสิดีใจยายสิเว้าอยู่ผู้เดียว โอ้ยยายอยากหัวหลาย กินน้ำก่อน คุณหลานไปเอาน้ำมากินนะดูไป เอาน้ำมาดูลูก วันนี้ได้นี่ได้มีแล้ว กินน้ำก่อนคอแห้งเบ้าหลายมือนี่โซเลหลาย อีกสองอาทิตย์ข่อยสิท่าเบิ่งเด้อ เฮือเฮือซุ่มอันอัน บรรดาหมาหมาทั้งหลายมันสิหาเรื่องหยังอีกบุนี่หาเรื่องหยังก็หาเรื่องไปโลด มันบ่ขี้คร้าน อืม ซุ่มผีบ้า อืม หาเรื่องเขาตายโต เพราะว่าโมโหนี่พาโตตกต่ำ เอ้ย อยากหัวหลายมื้อนี้เบิ่งข่าวแล้ว นอนบ่นอนมื้อนี้ สิเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ สินั่งคุยกับพี่น้อง อืม อืมคนเฮาเนาะแม่นบ่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าน่ะ แพ้เป็นพระชนะก็เป็นมารคือเก่า มารมันก็สิพากันจอบถ้าจ้องเด้บัดนี้ จ้องท่าจอบถ้ากันถ้าแกล้งอีกเด้บัดนี้มันสิไปหาเรื่องหยังบุมา อืมมันบ่ขี้คร้านหาขี้ฝอยให้มันหาโลด ขี้ฝอยห่ามันเป็นขี้ขี้ฝอยเปียกมันก็บ่ติดไฟคือเก่า แม่นบ่พี่น้อง ขี้ขี้ขี้ฝอยเปียกเห็นไหมมันบ่ติดไฟ เออ สร้างหัวหามันแล้วแต่มันสิพากันหาตัว ซุมผีปอบเนี่ยเออ มันนี่บ่ อืมเว้ามานี่สูนให้ซุมมันหลายซุมมันหาเรื่องมาใส่นี่ เออ คือสิซักดิ้นซักงอล่ะ คิดเบิ่งเอาโลดเฮาดีใจว่าว่าเฮานี่ บ่ได้ทุบเนาะแม่นบ่ เขาเจ้าก็เช็ดก็ปัดก็กวาดแล้วเดะล่ะเห็นบ่ก่อนก่อนสิมีเรื่องอันดีขึ้นมานี่โอ๊ยฝนตกตั้งหลายมื้อเดะ เออฝนตกบ้านกกอกตั้งหลายมื้อละชำระล้างว่าซั่นเพิ่นละมุทางเล่นน้ำอยู่โอ๊ยสมน้ำพื้นน้ำหน้ามันเดะ คนนี่เบิ่งเด้อพี่น้องข้อยเบิ่งอยู่อันในอันไลฟ์สดอันเขาเจ้าเอาออกมาน่ะฝนตกใส่ อันบ้านกกอกเนาะแถวบริเวณเนาะป๊าดเดี๋ยวไปเบิ่งพญานาคปู่ปาริจิตบื้ยคืองามแถววะเต็มลานอยู่ใหญ่เฮ็ดอึงตึงอยู่เนาะแม่นบ่พี่น้องเพิ่นละมุทางเล่นน้ำเพิ่นละมุทางหัวบัดนี้อีซุ่มมันหาเรื่องอันอีซุ่มแมลงวันทั้งหลายนี่หาตอมนี่เว้ยสิได้ขี้หยังล่ะบัดนี้พี่น้องเออสมน้ำหน้ามันหลายมันถ้าจอบถ้าจอถ้าส่องแต่เรื่องของผู้อื่นเอาแต่แนวบ่ดีมาเว้าแม่นบ่หาแต่แนวบ่ดีมาใส่ขี้ฝอยก็เปียกแล้วเด้น้ำก็ชะล้างแล้วเด้บัดนี้เอ้ยชะล้างบ้านกกอกไปเอาแนวบ่ดีหนีเออเพิ่นก็มุทางเล่นน้ำตัวบัดนี้เออปาฏิหาริย์ก็บังเกิดตัวบัดนี้เห็นบ่พี่น้องแม่นคือข่อยบ่เจ้าคิดคือข่อยบ่แต่ละคนเออฝนตกเอาซะว่าซั่นเห็นบ่แนวใดบ่ดีเพิ่นก็เอาหนีไปกับน้ำหมดแล้วต่อไปนี้ก็สิมีแต่เรื่องดีๆอีกสองอาทิตย์เฮามาเบิ่งกันว่าสิได้สร้างต่อบ่สร้างต่อก็คือเฮ็ดหยังว่าติทาสีพี่น้องอืมทาสีให้สวยงามปรับภูมิทัศน์ใหม่อ้าวเพิ่นก็ว่าเนาะแถวนั้นบ่มีเด้บ่มีเฮ็ดบ่มีหม้องเป็นแลนด์มาร์คยกให้เป็นของไทยบ้านกกอกอืมมื้อนี้ยายต้อยขอเว้าเด้อมื้อนี้บ่มีเรื่องหยังดอกอยากเว้าซื่อๆดีใจนะดีใจก็นอนบ่หลับเออยายต้อยดีใจนอนบ่หลับแต่ซุ่มเสียใจนี่ติจักมันสิเฮ็ดจั่งใดป่านนี้ว่าแม่นมันโทรศัพท์หากันแล้วบ่งึงงางงึงงางจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยอันนี้นั่นนั่นนี่มันสิหาแนวเว้าเด้บัดนี้เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องละอยากหัวหลายเอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพอหอมปากหอมคอจักหน่อยค่อยไอ้มื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะแม่นบ่ยายต้อยก็อยากอยากไลฟ์สดเด้เออแต่ว่าบ่กล้าเดี๋ยวรอรอให้อันพี่แคทก่อนพี่แคทมาก่อนยายแคทอ่า
ชาแนล
ชาแนลอืมเราสิมานอนบ้านยายต้อยเด้สิมาได้พ่อได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะคะหวัดดีค่ะคุยนัวหัวมวนจ้าหวัดดีจ้า